ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพอแล่นหน่อยพอดีนะครับเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอั่นฝนฟ้าอากาศเป็นจังไดให้เบิ่งแล่นหน่อยเนาะ ปีนี้พอได้จับแล่นหน่อยในตัวพอดี ตัวกำลังสิเชียงโศกเชียงไทย เออมาเบิ่งเชียงโศกเชียงไทยได้แล่นหน่อยเด้อ บัดนี้สิมาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้นี่ครับแล่นน้อยตัวส่ำนี้แหละครับเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่ว่าคิ้วเบิ่งหางแล่นก็ฮู้แล้วก็ว่า ปีนี้ฝนฟ้าสิดีส่ำใดเนาะ นี่ <coughs> ก็มาดำมามามาการเหลืองน้อยนึงมาถิ่มช่วง นี่ก็มามาการดำอีกมาการเหลืองโอ้แต่ว่าปลายๆนี่โอ้ดำปึดครับ แสดงว่าปีนี้นี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าช่วงนี้นะครับช่วงปีนี้แหละฝนที่ดีช่วงปลายนะครับเด้อ มันได้ถิ่มช่วงอยู่ช่วงพักหนึง คือกรมอุตุอันพยากรณ์อากาศไว้แล้วมันสิช่วงมันสิถิ่มฝนสิถิ่มช่วงอยู่ประมาณ กลางเดือน อันมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับประมาณนี้แหละเนี่ยเลยว่าช่วงปลายฝนฝนดีครับ มันมีฝนดีช่วงนี้ก็ฝนดีช่วงหนึ่งช่วงกลางๆนี่ครับมาครับ แล่นหน่อยครับ เบิ่งแล้วก็ที่ปล่อยอยู่ในโกนนี่นะครับ เป็นโกนต้นลังครับต้นลังนี่ต้นพระพุทธเจ้า นี่ครับเป็นอยู่โกนห้างเนาะโกนบ้านเฮาก็โกนห้าง ต้นห้าง อ่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนพอดีโอ้อยากเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนว่าเป็นไดปีนี้จ้ะ จักสิแม่นบ่แม่นแต่ค่อยเบิ่งนะครับเด้อ นี่ละหางเลี้ยนนี่ละครับ ช่วงปลายดำปื๊ด มันทิ่มช่วงอยู่พักหนึ่ง อ่า มามันก็ การดำการเหลืองมาเรื่อยๆอ่า เอาก็ดิไป เอาก็ดิปล่อยฮะเอาขึ้นไปเด้อ ไปขึ้นไปเทินห้างเลยไปไปอยู่โกนพูดพูดมีทั้งโกนเอา โอ้ก็ทำท่าตายแล้วห้างไปเอาไปจับดีๆ อ่ะอย่าไปเออไปแล้วไปขึ้นไปเร็ว ไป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 เร็วเอาไป นี่ ไปแล้วไปแล้วเออไปที่ห้างกูละ อ่าไปแล้วครับ อ่าสวัสดีครับอัน วันนี้ก็พามาเบิ่งแล่นหน่อยนะครับเนาะเออเบิ่งแล้วว่าเป็นลักษณะจังซี่ละที่เว้ามาน่ะ การ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ อ่าพอยังแปลกๆกะที่เอาไม้เบิ่งนี่กำลังพุ่นครับกำลังวานหน้าตมอยู่ครับ เขาส้มเขียวก็มีวานหน้าตมก็มี เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนี่เป็นจังไดนะครับนี่คงหน้าครับ บรรยากาศครับ พุ่น โอ้เพิ่นกำลังวานกาก็มีช่วงนี้ก็ตกกาตกมุง ก็ใช้ไว้ครับใช้หุดไว้ เขาเขียวแล้วก็มีซุ้มบ่ทันได้ขึ้นก็มี อ้าวโอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ